Do we know each other?
Journey to face the unknown and ponder the question. What if?
ฮัลโหลทุกคน welcome back to my YouTube channel นะคะ ฟิล์มหายไปเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาจากที่ week แรก What If episode ที่ 3 ฟิล์มไม่สบายก็เลยโอเคไม่ทำคลิป แล้วก็ล่าสุดก็คือไปข้างนอกมา เพราะว่ามันเพิ่งปลดล็อกดาวน์ใช่ไหมไปกินบุฟเฟ่ต์ข้างนอกก็เลยแบบกลับมาเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ดูไม่ได้ถ่ายนะคะ สรุปแล้วก็คือฟิล์มเพิ่งมาดูวันนี้นี่แหละ นั่งรถมาต่างจังหวัดอีกแล้ว ก็ดูในรถมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลย แต่วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 3 ซึ่งฟิล์มยังไม่แน่ใจว่าฟิล์มจะลงช้าเร็วแค่ไหน แต่จะพยายามรีบตัดแล้วลงนะ เพราะว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้ว เพิ่งจะเริ่มเรียน แล้วทีเนี้ยช่วงวัน2วันเนี้ยเป็นวันที่ฟิล์มมีคลาส ก็เลยแบบมันอาจจะไม่มีเวลาที่จะตัดต่อ บวกกับช่วงดึกที่ฟิล์มว่าง วันนี้ Money Heist มา ฟิล์มเป็นแฟนแบบ Money Heist มากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือคงไม่ตัดอะก็คือจะรีบไปดู Money Heist ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากดูเมาส์ตอนจบ Money Heist หรือรีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะ ฉะนั้นวันนี้ฟิล์มก็จะมารวบยอดนะคะ 2 ตอนเลยของ What If episode ที่ 3 แล้วก็ episode ที่ 4 episode ที่ 3 ที่รวม Avenger นู่นนั่นนี่ แต่คือตายหมด โอเค ขอย้ายมุมกล้องเล็กน้อย เพราะว่าเนื่องจากเมื่อกี้ดูมีความแบบว่าย้อนแสงมากๆเลยต่อ episode ที่ 3 นะคะ เป็นการที่รวมพวก Avenger อะไรเงี้ย ตอนแรกที่ฟิล์มเห็นใน trailer ฟิล์มก็คิดว่าเหมือนเห็นแค่ไอรอนแมนไง ก็คนเดียวหรือเปล่าสรุปไม่ตายหาหมดนะคะ ก็จะมีคำพูดที่เราเคยได้ยินบ่อยๆจาก Nick Fury หรือแบบสไตล์การพูดแบบของนาตาชาอะไรเงี้ย แต่ตลกตอนที่เขาพูดถึงเรื่องของแซวผมซอว่าแบบผมสวยจริงหล่อจริง แล้วก็โลกิมาล้างแค้นให้พี่ว่ะ คือแบบนึกว่าโลกิจะมาแบบเหตุการณ์อย่างถ้าเป็นในตอจริงๆก็คือกำจัดตอ แต่อันนี้คือแบบเฮ้ยแค้นว่ะพี่ว่ะอะไรเงี้ย แต่ตลกที่สุดท้ายโลกิอยากที่จะอยู่ต่อนิดนึง แอบรู้สึกถึงความชิบหายในรอยยิ้มของโลกิแบบไม่ชินอ่ะเหมือนเห็นที่ไรก็รู้สึกว่ายิ้มอย่างเงี้ยไม่ดีแน่ๆ แล้วทุกคนก็คือใส่เป็นแบบหัวโลกิหมดอ๋อขั้นนิดนึงฟิล์ม <laughs> คลิปนี้ลืมพูดอีกแล้ว ฟิล์มนะคะไม่ได้อ่าน comic ไม่ได้อ่านอะไรเพราะฉะนั้นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเงี้ยฟิล์มจะไม่รู้นะถ้าเพื่อนๆรู้ว่าเอ้ยตรงนั้นไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็นก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะฟิล์มมาทำแค่แบบเมาส์มอยเฉยๆนะไม่ได้แบบมาให้ข้อมูลแต่เอาจริงๆเป็นตอนที่สนุกมากเพราะว่าฟิล์มเดาไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นคนร้ายตอนแรกยังแบบเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าหรือ Nick Fury หรือว่าแบบใครอะไรเงี้ยแต่สรุปแล้วแต่แล้วตอนที่แบล็ควิโดว์พูดถึงว่าโฮปโฮปเงี้ยฟิล์มยังคิดว่าแบบอ้าวโฮปเหรอโฮปแล้วยังไงมาได้ยังไงอะไรเงี้ยนึกว่าพูดชื่อโฮปมาเราก็คิดว่าเป็นโฮปเลยอ๋อแต่เขาพูดว่าแบบเหมือนเป็นเพราะโฮปอะไรประมาณเนี้ยสรุปแล้วก็คือเป็นแฮงค์พิมซึ่งเป็นตัวละครที่ฟิล์มไม่คิดเลยแล้วจู่ๆก็แบบโผล่มาเป็นตัวร้ายเฉยเลยแล้วแฮงค์พิมดูสติหลุดแบบดูเหมือนแบบไซโคนิดๆแต่ว่าชอบนะแล้วก็เอาจริงสงสารมากตอนที่โลกิเป็นหลายๆตัวมาแปลงเป็น Nick Fury อะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็หัวเราะไปด้วยรู้สึกว่าสงสารแฮงค์พิมมากเพราะว่าเขาก็เสียลูกไปเนาะถ้าจะทำความเข้าใจแต่แบบ ไม่รู้ดิรู้สึกสงสาร แล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือน่าจะปลุก คาร์เตอร์ขึ้นมาใช่ไหมจากที่แบบ freeze น้ำแข็งไว้อะไรอย่างงี้แล้วก็ แคโรมาคือแบบดีงามชอบหลายๆฉากที่แบบเวลาเราเห็นภาพไกลๆอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นภาพที่มันกว้างๆแบบเป็นเหมือนแบบเป็นภาพ scene ที่มันเป็นวิวเป็นรถเดินทางอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นแบบ The Watcher เป็นแบบเหมือนตัวละครอยู่ในนั้นว่าแบบคอยดูอยู่ตลอดอันเนี้ยชอบมากเลยแต่เอาจริงๆเคยเห็นคล้ายๆอย่างเงี้ยในเรื่องไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ marvel แหละแต่เป็นแบบอารมณ์การ์ตูนหรืออารมณ์อะไรนี่แหละที่แบบมันจะมีคนคอยดูอยู่ตลอดหรืออะไรเงี้ยชอบตรงนี้ไปอย่างรวดเร็วนะคะมาต่อกัน episode ที่4เป็นเรื่องของ Doctor Strange ซึ่งสงสารหมอมากคือฟิล์มอะไม่ได้กดอ่านตรงที่เขา spoil อะไรกันนะแต่ว่าคือเห็นผ่านๆแค่เหมือนคนพูดว่าแบบน่าสงสารอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอมาดูก็แบบแค่ตอนเริ่มเลยที่บอกว่า ไม่ได้เสียมือแต่แบบเสียหัวใจไปคือแบบรู้เลยชีวิตตอนที่แบบน่าสงสารคือตอนที่วนๆมาช่วยมันน่าสงสารหลายตอนแหละแต่ตอนที่วนๆมาช่วยเนี่ยคือแบบมาช่วยแล้วก็ตายมาช่วยแล้วก็ตายไม่เท่าไหร่แต่มันจะมีบางอันที่พีคๆอย่างเช่นอันท้ายๆอ่ะที่ทิ้งคริสตินเอาไว้เลยคือแบบถ้างั้นไม่ไปเจอเลยอะไรเงี้ยเอาจริงเขาก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมที่แบบว่าผู้หญิงจะต้องมารอว่าแบบหายไปไหนเขาก็ต้องเจ็บปวดที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกเสียใจแต่ก็เลือกไม่ได้ที่จะต้องแบบไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยตรงนี้คือแบบน่าสงสารมากแต่ก็คือตายอยู่ดีแล้วก็ Ancient One มาแบบทำการให้แบบเหมือนแย่งไม่ใช่แย่งแยกร่างออกแบบให้มันเป็น2คนอะไรเงี้ยแล้วก็ร่างนึงก็คือไปศึกษาเก่งจนแบบเลวร้ายคือแบบเก่งเก่งมากตรงนี้ฟิล์มไม่แน่ใจว่ามันมีแบบเหมือนแบบแต่ละตัวหรือแต่ละวิชาหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีใน comic หรือเปล่าฟิล์มไม่ได้เคยอ่านนะแค่จากที่ดูในนี้ก็คือแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแบบมีตัวอะไรเข้ามาแทรกแซงที่มันเป็นแบบ Easter egg หรือว่าอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าตอนที่หมอสู้กับหมอคือดีมันเก่งและเก่งมากแบบมาเจอกันอะไรเงี้ยแล้วคือมันดูเก่งทั้งคู่พลังมันดูแบบโอ้โห เลิศมากๆพลังคือดูโหดมากแบบมากแล้วตอนที่แบบว่าเป็นปีศาจไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเหมือนแบบทั้งจักรวาลทั้งโลกกำลังจะทลายแต่แบบโอ้โหยึดเหนี่ยวไว้แบบแค่นั้นก็คือโคตรเก่งแล้วอะเพราะว่าแบบเหลือทำอยู่คนเดียวเลยมั้งคือคริสตินก็เหมือนจะกลับมาได้แต่สุดท้ายมันก็พังอยู่ดีอะเลิศตรงนี้ชอบมากตรงที่แบบว่าที่ด็อกเตอร์พูดกับ The Watcher ขึ้นมาเลยแบบคือรู้ว่ามีรู้ว่าเห็นรับรู้เคยอ่านแบบมีตัวตนอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนคุยโต้ตอบกันตรงนี้คือขนลุกเลยนะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบมันมีคนที่แบบตัวละครที่มันแบบเห็นหรือรับรู้จริงๆแล้วก็แบบสื่อสารอะไรเงี้ยมันดูแบบขนลุกจริงๆแต่ก็คือเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยสรุปสุดท้ายเนี่ย ฟิล์มเข้าใจถูกไหมว่าก็คือมันก็พังไปจบไปหรอมันก็เป็นไทม์ไลน์ที่เจ๊งเจ๊งเจ๊งบงไปสลายไปโลกระเบิดไปหรืออะไรแบบนี้หรอ ใช่ไหมมันก็คือเป็นหนึ่งในไทม์ไลน์หนึ่งซึ่งมันเป็นคนละไทม์ไลน์กับ ไอ้พวก1 2 3ที่เราดูมาก่อนหน้านี้ถูกปะก็ประมาณนี้นะคะสั้นๆฟิล์มไม่แน่ใจว่าตกหล่นอะไรไปไหมเนาะเพราะว่าก็เพิ่งดูเสร็จแล้วก็แบบดูไปรอบเดียวด้วยแล้วก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าแบบดูบนรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะมาเจอกันในคลิปถัดไปบ๊ายบาย